ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันกับช่อง หนึ่ง แอร์บ้าน Channel มื้อนี้เฮาสิมารังสรรค์เมนูอีหยังเพื่อที่จะนำมา เสนอพ่อแม่พี่น้องนั่น ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตาม และรับชมได้เลยครับท่าน ตามมาครับผมตามมา ตามมาครับพี่น้อง นะเดี๋ยว มาแล้ว ตึก สำหรับหนทางที่เฮา มาตามหาวัตถุดิบนั่นเด้อครับ ก็จะเป็นท้องทุ่งนาตอนนี้ท้องทุ่งนาของเฮานี่กำลัง ข้าวเขียวขจีเลยครับ นี่ครับ โอ้เขียวงามอยู่ครับตอนนี้ เอ่อบรรยากาศจะบ่สวยงามเท่าตอนที่เขาไก่เขาจะตอนก่อนเขาจะได้เกี่ยวนั่นนะครับ เขาจะเป็นสีทองน่ะบรรยากาศจะงามครับกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศข้าวกำลังเขียวสวยงามเลยครับ พื้นที่ตรงนี้สำหรับพื้นที่ตรงที่เฮามาหาวัตถุดิบหลักนี่ ก็จะอยู่ตรงพื้นที่ของ เนี่ยครับ ลำห้วย บ้านหนองยาง ตำบลเนินยางอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นสะพาน เก่าสะพานแก่ ที่ ชาวไร่ชาวนาเฮาใช้สัญจรในการข้ามทางไปอีกฝั่งห้วยหนึ่งเนาะครับ จะเป็นตอนนี้น้ำก็หลายครับผมฝนตก น้ำห้วยก็จะมาหลาย บางมื้อก็จะมีคนมาตึกสะดุ้งอยู่แถวนี้เนาะครับ สำหรับวัตถุดิบหลัก ของเฮาที่ได้ตามหานั่น เฮาก็ได้มาเจอแล้วครับผมแถมแถม ครับ สำหรับวัตถุดิบหลักอันที่สองของเราสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น บักขาม บักขามนี่ก็บ่แม่นบักขามเจ้าของนะครับบักขามลักครับ ตามมาพี่น้องตามมา โอ้ หน่วยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ก็เป็นบักขามส้มนะครับบักขามส้มบ้านเฮานี่ พันธุ์ พันธุ์นี้หยังก็บ่ฮู้ครับเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกไว้ บ้านเพิ่นจะมีอยู่ สามต้นครับผม นี่ครับ บ้านเพิ่นนี่ จะเป็นบ้านของพี่สาวนะครับ คุณครูพิกุลขวัญสิริ บ้านโพนนาเรือง ซึ่ง เพิ่นก็เอื้อนน้องไส้ก็คือ ตัวข้าพเจ้าเองนะครับ ให้มาติดตั้งแอร์ให้พอติดตั้งแอร์เสร็จก็ เห็นเมนู วัตถุดิบ อันที่สองของเราที่จะเฮาจะเอาไปรังสรรค์เมนู เป็นเมี่ยงตอนกลางวัน เพื่อที่จะได้เฮ็ดมารังสรรค์เมนูกิน ให้พี่ให้น้องได้ติดตามรับชมกันนะครับ นี่บักขามครับโอ้แต่สะออนครับพี่น้อง สะออนสะออนสะออน ตามมาเบิ่งครับต้นน้อยๆแต่ว่าลูกดกมากๆเลย มีทั้งหมดสามต้นสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากได้บักขามไปต้มไปดองนะครับไปเฮ็ดเมนูดองเมนูแช่อิ่ม ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook พี่กุลขวัญสิรินะครับหรือคุณครูหมวย เพิ่น ก็บอกว่าโฆษณาขายให้เอื้อยน้ำแน่ว่าซั่น สำหรับบักขามนี่ติดต่อมาได้ในราคาที่เป็นกันเองหรือถ้าติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็ติดต่อมา ทางหนึ่งแอร์บ้าน Channel ได้นะครับ สามารถเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องทุกท่าน ได้ติดต่อสื่อสารกับเพิ่นได้ครับ โอ้สะออนสะออนพี่น้อง ผู้ซอยของเฮาก็กำลังเก็บ สวัสดี เอฟ ซี อีกรอบนะครับ หลังจากที่เฮาได้ไปหารังสรรค์วัตถุดิบ มาแล้วนั่นเฮาก็ได้วัตถุดิบมาสองเมนูนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ ลูกเดื่อธรรมชาติครับผม ลูกเดื่อนี่ กับ มะขาม รสเปรี้ยวมากที่สุดครับผม สำหรับลูกเดื่อนี่ เขาก็จะมีแจว มีเมี่ยง แจวปลาร้านะครับ ลูกเดื่อ สำหรับข้าพเจ้านี่ก็เฮ็ดเองบ่เป็นดอกครับ แจวนี่ก็ได้สั่งตรงจาก เพื่อนสาวนะครับ คุณครูณรงค์เจริญด้วงนะครับสั่งเพิ่นมาให้ เฮ็ด ก็ถือว่าสุดยอดครับฝีมือของเพื่อนสาวนี่แซ่บๆครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาทางช่องหนึ่งแอร์บ้าน Channel หรือร้านหนึ่งแอร์บ้านก็ได้นะครับสามารถติดต่อแล้วก็ สามารถ นำส่งพ่อแม่พี่น้องได้ครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮากลับมา จัดการเลยครับผม มาสาวน้อยอืมเอาเข้ามา เนี่ย กินอันไหนก่อน เอ อ่านี่กินบักเดือก่อนเอาบักเดือนี่กับบักเดือนี่สามารถกินได้นะครับ คุยใส่แก้วใหญ่ๆ อืม สุดยอด สุดยอดเลย ครับว่าฮะ เปรี้ยวอืม อืมกินได้บ้างเอาหน่อยๆ อืม อืม โอ้สำหรับแจ่วของเพื่อนลงเนี่ยก็แซ่บอยู่ครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งได้เลยครับ ที่เบอร์โทร ของ ช่างหนึ่งแอร์บ้านก็ได้ครับ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ครับผมสามารถติดต่อให้ได้ครับ เพิ่นขายกับปก ละห้าสิบบาทครับผม เนี่ยครับเพิ่นเอาอันนี้เพิ่นให้เพื่อนซื้อดอก ห้าสิบบาทเนี่ยแต่ว่าสำหรับ ท่านใดที่สนใจก็ได้อีกในราคาหนึ่งนะครับนะ คุยใช่ อืมเมี่ยงบักเดื่อแจ่วบอง ครับผม ใช่ครับสำหรับเมี่ยงเบียร์แก้วบองแจ่วบอง บอกพี่บอกถึงแล้วครับ สำหรับ เมนูที่สองเขากลับมาพบครับ นี่ สำหรับบักขามนี่ก็ได้มาจากบ้านพี่สาวนะครับไปติดตั้งแอร์ให้เพื่อนแล้วก็ได้ขโมย <laughs> ของเพื่อนมาเป็นจำนวนถุงหนึ่ง นี่ตัวหน่วยใหญ่ครับเขาก็จะลองเบิ่งครับ เขาก็คุยกับ แก้วนี่ครับ อืมสุดยอดครับอืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมหวงหลานหรือเปล่า อืม แซ่บบ่น้ำชา
เปรี้ยว
โอ้เปรี้ยวอีหลี มะขามนี่ก็เหมาะ สำหรับเอาไป ดองเอาไปแช่อิ่มนะครับจะแซ่บอีหลี โอ้ เปรี้ยวอีหลีล่ะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด แต่ว่านี่ ลูกเดือแจ่วบองเนี่ย อ่า อืมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นเราก็มานั่งชม ควายกินหญ้านะครับ
Okay. Yeah.
นะครับควายกินหญ้าครับ เอามานั่งเบิ่งควายกินหญ้า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาครับ มานั่งเลี้ยงควายแล้วก็ มากินเมี่ยงครับแก้ง่วง ครับ สำหรับคลิปนี้ เฮาก็กินเพื่อนำเสนอพ่อแม่พี่น้องนี่ซื่อเนาะครับ เฮาจะกินหลายก็บ่ได้ครับ มันจะฉี่แตก สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจสำหรับน้องใหม่เฮ็ดคลิปเด้อครับ ช่อง หนึ่งแอร์บ้าน Channel สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน น้องๆของ ทีมงานช่องหนึ่งแอร์บ้าน Channel ได้ผลิตและคัดสรร คลิปที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องได้มารับชม ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอใส่คำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม
Okay. Yeah.